สวัสดีครับผม สวัสดี วันหวยออก ก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยทุเรียนแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ตัดหญ้าแต่ว่าสิใส่ก่อนใส่ปุ๋ยก่อนมื้อแลงจั่งสิตัด หญ้าใส่รอบโคนต้นนะครับ บรรยากาศฟ้าครึ้มเนาะพี่น้อง กำลังแตกยอดใหม่พี่น้อง ถือว่า อาหารพอเพียงนะครับ สังเกตจาก การแตกทุกแขนงนะครับ ถ้ายอดบ่แตกทุกแขนงนี่คือ อาหารบ่สมบูรณ์ละ อันนี้แตกทุกแตกทุกแขนงเลย ถือว่าอาหารเพียงพอนะครับ อันนี้เป็น เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ผมคาดว่าแนวนั้นนะ ยอดก็เริ่มไหลดีนะครับ อากาศก็ครึ้มดีเป็นดีครับแดดบ่ร้อน หญ้าก็เริ่มขึ้นรกแล้ว <coughs> โอ้ยหญ้า เคลียร์ใหม่ก็ได้ <coughs> ได้เวลาใส่ปุ๋ยครับ ทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก ใส่มือเลขออกจับง่ายๆ ผู้ใดฝันดีก็ทักมาบอกได้เด้อมื้อนี้ ให้หมานนำแหน่ <laughs> ผักบุ้งกำลังกำลังแตกยอดใหม่พี่น้อง กำลังแตกยอดใหม่งามๆเลย กล้วยเฮาก็ได้กำลังได้ผลผลิตอีก สองเครือ ยังบ่ทันได้เอา พันธุ์ใหม่มา ปลูกแซมนะครับ เดี๋ยวหาพันธุ์ใหม่มาปลูกแซมอยู่ ครับผมได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วไปใส่ปุ๋ยก่อนพี่น้อง ครับผม ทุเรียนพันธุ์ใหม่นะครับ เพิ่งเอามาลง เป็นพันธุ์ แดงอินโดนะครับ ใบหนาใบใหญ่เป็นพันธุ์เตี้ยนะครับ ครับผม ใส่ปุ๋ยแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มจังหน่อยครับแต่มื้อนี้ก็เป็นแต่ฝนตกอยู่ แต่ก็ต้องรดน้ำไปก่อนเพื่อมันฝนบ่ตก <laughs> แต่ถ้ามันครึ้มมื้อซื่อนะพี่น้อง รดน้ำพอให้ปุ๋ยละลายจังหน่อยนะครับ ปลูกแรกๆใส่ปุ๋ยยันแต่มันเข้มพี่น้อง ว่าอยู่ผมก็ว่าอยู่ใบมันคือเหลืองแท้ผมว่าบ่ได้แท้มันขาดสารอาหาร อืม อัดปุ๋ยเข้าบัดนั่นก็โหย เขียวมันลืมๆเลยใบ แต่กี่ยันแต่มันเข้มหลาย นะถือว่าเป็นประสบการณ์นะพี่น้อง แต่ก็หลายเกินมันก็เข้มอีหลีนั่นแหละ <laughs> ก็ใส่ใน อัตราพอเหมาะนะครับ นี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับมันแตกออกทุกกิ่งอยู่ โอเคครับผม ใส่ปุ๋ยรดน้ำ เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องก็ นอนพักผ่อนจะข้าวครับจังสีเข้าบ้าน มันนี่เป็นฟ้าครึ้มอยู่พี่น้อง ฟ้าครึ้มดี บ้านสิตกก็บ่ตกฝนก็ได้ แต่ก็ยังดีนะครับมันครึ้ม ทุเรียนก็สิบ่ฮ้อนแหน่ เห็นกองฟาง เอาเชื้อเห็ดฟางมาใส่หรอก แต่ว่าก็ เสียไว้เป็น อาหารป่าตอนลืม บางส่วนนะครับบางส่วนก็จะเอา เชื้อเห็ดมาใส่เชื้อเห็ดฟางมาใส่ บรรยากาศดีครับครับมื้อนี้แดดบ่ร้อน อากาศนอนเว้นดีเป็นดี เฮ็ดเวียกก็ดีนะมื้อนี้บ่ร้อน มื้อนี้ก็สิมาตัดหญ้านะครับ ข้าวกินข้าวเช้าแล้วก็สิ มาตัดหญ้าออก หญ้าเริ่ม หนาแล้ว ในสวนเราก็จะปลูกหลายๆอย่างนะครับ ไม้ผล อยากอันใดก็ปลูกอันนั้นล่ะพี่น้อง หน่อไม้นี่ก็ หลายสายพันธุ์ครับ หน่อไม้ลายหน่อไม้ไผ่ ตองไผ่ หน่อไม้บงหวาน แล้วก็หน่อไม้บง ครับ ในสวนนี่มี มีทุกอย่างที่อยากกินนะครับ ฝั่งทางนี้ก็มีดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแล้วก็ กระเจียวหวานกับกระเจียวป่า แล้วก็ ฝรั่ง แดงศรีสะเกษ ครับฝรั่งแดง อยุธยา แล้วก็ พุทราน้ำผึ้งนะครับ ลิ้นจี่ฮ่องห้วยนะครับ ลิ้นจี่ค่อมลิ้นจี่ฮ่องห้วย ขนุนแดงนี่ก็ รู้สึกว่าต้นบ่ค่อยบ่ค่อยยืด ต้นยังเตี้ยอยู่ กล้วยก็หลายสายพันธุ์ครับมี อ่า กล้วยหอม เล็บมือนางกล้วยไข่ น้ำว้า มีหลายสายพันธุ์นะครับ อยากอันใดก็ปลูกอันนั้นล่ะพี่น้อง